แถลงการณ์ฉบับที่ 1/2568 เนื่องด้วยทั้งสถานการณ์โลกที่เป็นปัจจัยภายนอก และปัญหาวิกฤตการเมืองที่เป็นปัญหาภายใน อันจะเป็นเหตุทำให้บ้านเมืองถอยหลังลงคลอง ไปสู่หายนะ ล้มเหลว ยากเกินเยียวยาแก้ไข นี่คือสิ่งที่ยืนยันได้ว่า การปกครองตามแนวทางคณะราษฎร นับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2475 จนถึงบัดนี้นั้น ล้มเหลวไม่เป็นท่า ตลอดระยะเวลา 90 กว่าปีมานี้ ความเจริญรุ่งเรืองของชาติบ้านเมือง นับวันยิ่งถดถอย ไม่สมกับการเป็นชาติสมัยใหม่ ไม่ทันต่อสถานการณ์โลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว แสดงท่าแท้ของการปกครองแบบเผด็จการของคณะราษฎร ที่มีอยู่แค่การรัฐประหาร และการเลือกตั้งที่ไม่เป็นประชาธิปไตย แน่นอนว่า ประชาชนต่างตั้งคำถามว่านี่คือการปกครองชนิดใด ทำไมยิ่งนับวัน ยิ่งทำมาหากินยากแค้นแสนเข็ญ ปัญหารุมเร้าทั่วสารทิศ เศรษฐกิจพังทลาย หนี้สินท่วมหัวทั่วทุกครัวเรือน ทั้งอุตสาหกรรม พาณิชยกรรม เกษตรกรรม ประสบปัญหากันทุกหย่อมหญ้า เหตุจากการเมืองการปกครองไม่เป็นประชาธิปไตย ตามหลักการหลักวิชา จึงนำพามาสู่นานาปัญหาที่จะนำพาประเทศชาติไปไม่รอด ปัญหาชีวิตประชาชนไม่ได้รับการแก้ไข ปัญหาสังคมที่เต็มไปด้วยมิจฉาชีพ อาชญากรก่ออาชญากรรม สังคมไม่สงบสุข ท่านทั้งหลาย ด้วยปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาสังคม ปัญหาการเมือง การปกครองที่จะนำไปสู่วัฒนธรรมที่เลวทราม ต่ำช้า ไร้อารยธรรม จริยธรรม คุณธรรมที่ดีงาม ข้าน้อย จึงเห็น ควรที่เราท่าน จะร่วมกัน พิจารณาทบทวน หาหนทางแก้ไขปัญหาประเทศชาติบ้านเมืองร่วมกัน เพื่อความโสภาสถาพร ศิวิไลของประเทศชาติและปวงชนชาวไทย ท่านทั้งหลาย เพื่อประชาธิปไตย ในความเป็นจริงของประเทศชาติประชาชน เพื่อการแบ่งปัน ความยุติธรรมในรายได้ประชาชาติ เพื่อสิทธิเสรีภาพ ที่บริบูรณ์ เพื่อความเสมอภาคในโอกาส เพื่อหลักนิติธรรมแห่งกฎหมาย เพื่ออำนาจอธิปไตยของพวกเรา ปวงชนชาวไทย เราท่าน ต้องร่วมกันสร้างประชาธิปไตย ด้วยอุดมการณ์ และสร้างสังคมประชาธิปไตยในอุดมคติ ในประเทศไทยให้เป็นจริง เพื่ออนาคตของลูกหลาน ของเราปวงชนชาวไทย เรียนมาด้วยจิตคารวะสิริพงศ์สกุลพรเพิ่มมี ประธานกลุ่มสมัชชาจับกังรากหญ้า 4 กรกฎาคม 2568